นี้อ่านี่ก็คือกระบวนกอง percussion นั่นเองนะคะ
อ่ะ
นักแสดงของเรา
ลองเรียงกันให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งว่าขบวนนี้เป็นอะไรกันบ้างครับน้องแอม
ค่ะ อ่าขบวนนี้นะคะก็
เริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจากนะคะขบวนนะคะสาวงาม
คานิวัล อ่า
นะคะไล่ไปเป็นธงนะคะเอ
ธง เออีซีนะครับ
อี ซีของเรานะคะหกชาติด้วยกันนะคะ
ถูกต้องครับผม
รวมถึงขบวนเอเจนซี่ตามด้วยดาวและสุดยอดดาวชายุตราค่ะ
เอเจนซี่นี่มากกว่าเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งทั่วประเทศ
บอกบอกเลยนะคะว่ายังไม่มีนะคะบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ที่ไหนมีเอเจนซี่ทั่วประเทศแบบซูเลียนแน่นอน
ครับ และไม่มีบริษัทไหนที่มีเวทีใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช่ ใช
ผมบอ่กเลยนะฮะ
ค่ะ เอเจนซี่ของเรานี่บอกเลยว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่เอเจนซี่เท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
นะเพราะว่ายังเป็นที่เรียนรู้ด้วยนะคะเป็นที่กระจายสินค้าด้วยนะคะ
ครับผม
ทุกท่านก็สามารถไปใช้บริการได้
เป็นที่พบปะของผู้นำของเราทุกๆท่านนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะอ่ะ และตอนนี้ขบวนสาวงามนะคะพร้อมแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณให้ด้านล่างแล้วนะคะ
ครับผม
อ่ะขบวนสาวงามของเรานะคะ
อ่าธงทุกชาติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมา แคนโบเดีย สาธารณรัฐจีนนะครับผม
อ่าตามมาด้วย carnival นะคะ ที่เห็นเป็นปีกทองกันอยู่ตรงนี้เป็นขบวน
อ่า
carnival นะคะ
สวยงามมากๆนะครับ วันนี้ทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึงสมาชิกของเราทุกๆท่านด้วยแต่งชุดราตรีกันมา
ค่ะ
ชุดสูทกันมาแบบเต็มเต็มที่จริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ภาพพร้อมสัญญาณพร้อมนะคะ เดี๋ยว
ครับ
เราจะส่งนะคะ หน้าที่นี้ให้กับ เอ็ม ซี ภาคสนามค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับเราทั้งสองคนนะครับ ขอส่งภาพบรรยากาศขบวนพาเหรดเกียรติยศให้กับทางพิธีกรภาคสนามภาคสนามครับ คุณอรรถพรวงศ์ไพบูลย์
และคุณกัญญาณธิราเกตจินดา
เชิญครับ
ครับขอบคุณคุณธนเมธและคุณภัทราพรด้วยครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศขบวนพาเหรดเกียรติยศสุเรียน ผมออฟอรรถพรวงศ์ไพบูลย์
และดิฉันนัทกัญญาณธิราเกตจินดาค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ ที่จะพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศแห่งความอลังการของขบวนพาเหรดเกียรติยศซูเรียนของเรานั่นเองค่ะ
ครับและขณะนี้นะครับขบวน
ค่ะ
พาเหรดของเราก็เริ่มเคลื่อนเข้าสู่หน้าอาคารคอนเวนชั่นฮอลล์เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้สมาชิกซูเรียนของเราจัดหนักจัดเต็มกันเลยใช่ไหมคะคุณอ๊อฟ
ใช่เลยครับผมโอ้